วิธีการสมัครสอบ แกด แพท ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาดูวิธีการสมัครสอบ แกด แพท กันนะคะ เวลาสมัครจริงก็จะได้รวดเร็วแล้วก็ไม่มีข้อผิดพลาดค่ะ ขอให้น้องๆนะคะ ดูตามทีละขั้นตอนเลยนะคะ ไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ขั้นตอนหนึ่ง เข้าระบบ แกด แพท ที่ เอช ที พี พี ดับเบิลยู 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 ดอท NIETS ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เลือกเมนูเข้าระบบ แกด แพท ด้านซ้ายมือ ขั้นตอนที่สอง ที่หน้าต่างใหม่ เลือกผู้สมัครต้องการเข้าระบบ หรือผู้สมัครรายใหม่ต้องการลงทะเบียน ขั้นตอนสาม ผู้สมัครรายใหม่ลงทะเบียน จนได้ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน
ผู้สมัครนะคะจะต้องใช้ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านในการเข้าระบบทุกครั้งค่ะ กรุณาจดและก็เก็บรักษาชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านไว้ในที่ปลอดภัย ผู้ที่ลืมชื่อผู้ใช้หรือว่ารหัสผ่าน อาจจะต้องเสียเวลาและก็เสียค่าบริการ เพื่อขอชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านใหม่ค่ะ
ขั้นตอนสี่ ต้องการสมัครสอบ ให้ล็อกอินเข้าระบบ โดยใช้ชื่อผู้ใช้ เลขประจำตัวประชาชน และรหัสผ่าน ขั้นตอนห้า สมัครสอบ โดยเลือกวิชาที่ต้องการ สมัครได้ทุกวิชาไม่จำกัด ยกเว้นวิชาแพทเจ็ด ความถนัดทางภาษาต่างประเทศ ที่สอบในวันและเวลาเดียวกัน ขั้นตอนหก เลือกจังหวัดและอำเภอที่ประสงค์จะไปสอบตามวันสอบที่เลือกสมัครวิชาไว้ ขั้นตอนเจ็ด พิมพ์ใบจ่ายเงิน และไปชำระเงินตามช่องทางที่กำหนดคือ ธนาคารกรุงไทย และเคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกสาขาทั่วประเทศ ขั้นตอนแปด เลือกสนามสอบ ขั้นตอนนี้เฉพาะผู้สมัครที่ประสงค์จะสอบที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และปทุมธานี หลังจากชำระเงินแล้ว ต้องกลับมาเลือกสนามสอบให้ครบตามวันที่เลือกสอบ และสทศ.จะจัดสนามสอบให้ตามที่ผู้สมัครสอบได้เลือกไว้ สำหรับผู้ที่ไม่ได้เลือกสนามสอบไว้ สทศ.จะจัดสนามสอบให้ในเขตหรืออำเภอที่เลือกไว้ตั้งแต่ขั้นตอนที่หก
ขอย้ำนะคะสำหรับผู้สมัครที่สอบในจังหวัดอื่นค่ะ นอกเหนือจากกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และปทุมธานี หลังชำระเงินนะคะ ให้เข้ามาตรวจสอบสถานะการชำระเงินของตนในระบบอีกครั้งค่ะ หากว่าสถานะชำระเงินยังไม่เปลี่ยนแปลงภายใน สอง วัน ให้รีบติดต่อสทศทันทีนะคะสำหรับสนามสอบ สทศจะจัดสนามสอบให้ตามจังหวัดและอำเภอที่เลือกไว้ในขั้นตอนที่ หก ในกรณีที่มีการยุบสนามสอบในบางอำเภอ สทศจะย้ายผู้สมัครไปยังอำเภอที่มีสนามสอบที่มีที่นั่งเพียงพอภายในจังหวัดที่ผู้สมัครเลือกค่ะ
ขั้นตอน เก้า ตรวจสอบสถานที่สอบและที่นั่งสอบ พร้อมเลขที่นั่งสอบได้ตามวันที่จะประกาศในแต่ละครั้ง ขั้นตอน สิบ พิมพ์บัตรแสดงข้อมูลเลขที่นั่ง และสถานที่สอบได้ตามวันที่จะประกาศในแต่ละครั้ง บัตรแสดงข้อมูลเลขที่นั่ง และสถานที่สอบ เป็นเพียงเอกสารแสดงข้อมูลเลขที่นั่งสอบ สถานที่สอบ และห้องสอบของผู้สมัครสอบเท่านั้น ไม่ใช่หลักฐานในการเข้าห้องสอบ ขั้นตอน สิบเอ็ด ดูผลสอบได้ตามวันที่จะประกาศในแต่ละครั้ง
ผู้เข้าสอบสามารถที่จะดูผลสอบย้อนหลังได้ตลอดทั้งปีนะคะ โดยเข้าระบบ แกด แพท แล้วก็เลือกเมนูผลสอบ การสอบ แกด แพท สำหรับอัตราค่าสมัคร แกด แพท นะคะ คิดในอัตราวิชาละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ยังไม่รวมค่าธรรมเนียมตอนจ่ายเงินของผู้รับชำระเงินอีก สิบ บาทค่ะ ก่อนสอบนะคะ ขอให้ผู้สมัครสอบตรวจสอบข้อมูลผู้สมัครให้ถูกต้องก่อนค่ะ โดยเฉพาะความต้องการพิเศษ อย่างเช่นความบกพร่องทางสายตา ความบกพร่องทางการได้ยิน และความบกพร่องทางร่างกายค่ะ เพราะว่าทางสทศนะคะ จะต้องเตรียมจัดข้อสอบอักษรเบรล ข้อสอบขยาย และห้องพิเศษค่ะ ให้ตามข้อมูลที่ผู้สมัครสอบกรอกเอาไว้นะคะ ถือว่ามีความสำคัญมากๆค่ะ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ไอ อี ที เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ
สร้างสรรค์นวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อให้คนไทยทุกคน ทดสอบถึงการศึกษาทดสอบ